สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่52ตอนพระอภัยมณี ทำพิธีปลงศพท้าวสุทัศน์และพระมเหสีคลิปที่1ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ จะกล่าวเรื่องเมืองลังกา พวกฝรั่ง นิเวศวังนางวันลามาลาสี ทั้งลำพา นางยุพาสุลาลี นับแต่ปีผัวกับกองทัพไป ต่างคลองคลันลันทดสลดจิต ด้วยจากมิตรมัวหมองไม่ผ่องใส ทุกเช้าค่ำคล่ำครวญลันจวนใจ จนคันได้10 เดือนไม่เคลื่อนคลา อันโฉมยงองค์ละเวงวลาลาด คลอดนอนาถ เมื่อวันเข้าพรรษา เป็นชายเฉิดเลือดลัก ดวงพลักตรา เหมือนบิดาประหนึ่งหล่อละอองค์ ผิวชวีสีสัง สำอางอ่อน เหมือนบานดอนแต่พักเกต เนตรขนง ดูความขำอำไพรวิไลทรง มาตุลงให้ซื่อพระมังคลา นางลำพา สลีมีโอรส เหมือนทรงยศศรีสุวรรณกันหัตถา ทั้งผิวเหลืองเลืองรองดังทองทา ซื่อวลายุดา งาม สำพาง นางยุพานาลีก็มีบุตร เหมือนสินสมุทรเนตรแดง ดังแสงผาง ผิวเนื้อเขียวเขี้ยวแหลม เกล็ดแก้มคลาง ไม่ผิดอย่างบิดา ซื่อวายุพัด แล้วลีลา มีบุตร สุดสวัสด เป็นสายชาติเชื่อวงพลงกษัตริย์ ไม่เพี้ยนผิดปิตุลงทรงสันทัด ทั้งเอวบางร่างรัดซื่อหัตถกัน พระมังคลา กับวลา ยุดาราช อยู่กับบาทหลวงใหญ่ในไอสัน กุมาลาวายุพัฒ หัตถกัน ทั้งสองนั่นอยู่ที่พระปีโป ต่างภาคเพียรเรียนหนังสือถือฝรั่ง อาจารย์สั่งสอนสีขา โยวาโห ดูตำราฟ้าดินคล้อยพินโย ไม่มีโลคาพานสำราญใจ จะกลับกล่าวเจ้าพญากาลเวก การพิเศษขัดข้องไม่ผ่องใส ขั้นเกลียวดองสองทัพยกกลับไป สหัสชัยสร้อยเศร้า เปล่าอุลา คิดคะนึงถึงลูกสาวเจ้าผลึก ไม่วายนึกนอนฝันกะสรรหา โอ้น้องน้อยสร้อยสุวรรณจันสุดา เสียดายมาถึงแล้วกลับแคล้วกัน นิจจาเอ๋ยเคยหอมถนอมสนิท เคยนอนชิด ชมน้องประคองขวัญ เคยยิ้มสวนชวนชื่นทุกคืนวัน เมื่อกะนั่น น้อยเหลือใจไม่ใหญ่ดี ได้ร่วมเลียงเคียงขเนยชมเชยกอด เจ้าเคยพลอดจุกจิก พิพิกหนี แม่รักใคร่ในนางเหมือนอย่างนี้ ให้ฟ้าที่เถิดสินะไม่ละเลย เมื่อไปทับพระพลาลังกานั้น เพราะ เหมาะเบาบัน เหลือช่างเสา เจียวเจ้าเอ๋ย ให้อายใจได้แต่เบียดชิดเชียดเชย มิได้เกยกอดชมสมคะเน มาเมืองนี้พี่ก็หมายไม่คลายคลาด กับนิราช เลือดล่างไปห่างเห อันกรุงไกลไกลทางขวางทะเล สุดคะเนนึกสะอื้นกลืนน้ำตา โอ้แต่นี่มิได้พบประสบแล้ว เสียดายแก้วในยเนตรของเชษฐา เมื่อลบลับกลับฝรั่งเมืองลังกา พระมารดายกให้เหมือนใจคิด เคยกอดพี่มิให้ออกไปนอกรถ หอมแป้งสด แสนชื่นและลื่นจิต เคยกอดจูบรูปต้องประคองคิด มาเปื้องปิดเปล่าใจจำไกลกัน ถึงยามนอนกลอนพาดนราชนึก เรือลำลึกหลงเพ้อละเมอฝัน จนไส้เหล่าสาวสุรางนางกำนัน หลวงเรียกซื่อสร้อยสุวรรณจันสุดา แต่ดิ้นโดยโหยหวน คร่ำครวญคิด มิรู้ลืมปลื้มจิตกนิษฐา จำจากคิด ผิดผันจำนันจา ลาบิดาชนละนีตามพี่นาง แล้วจะได้ไปเมืองผลึกน่อง ได้พบสองสีสวัสดิ์ไม่ขัดขวาง ลำพึงความยามเศร้าคล้อยเบาบาง พอสว่างเวลารุ่งราตรี จึงสวดสงทรงเครื่องแล้วเยื่องย่าง พร้อมด้วยเหล่าสาวสุราง นาลีสี มาขึ้นเฝ้าพระชลนกชลนี อัญชุลีแล้วสะอื้นกลืนน้ำตา กรุงกษัตริย์ตรัสถามด้วยความรัก เป็นไรพัก เผือดทูบ รูปหนักหนา โอรสรับอภิวันจำนันจา ลูกตึกตราตอมใจไม่ได้วาย ด้วยพี่นางสร้างกะไล ไม่ได้เหตุ ทั้งพระเชษฐาตามสูญความหาย ช่วยขัดขวางอย่างไรจะได้อาย ขอถวายบังคมลาฝ่ายยุคน ไปเที่ยวตามยามข่าวสืบเล่าเรื่อง ตามบ้านเมืองเกาะแก่งทุกแห่งหน หรือเสียเรือเพื่อจะคลั่งอยู่กลางชน ถึงอับจนจะได้พามาธานี พระฟังคำห้ามบุตรสุดสวาท เขาตัดขาดเสื้อสายจึงหน่ายหนี จะตามไปให้ลำบากยากโยธี อยู่บุรีเศร้าค่ำให้สำราญ พระฟังตัดรอนถอนสะอื้น อุตสาห์กลืนชนละนาน่าสงสาร สิโลลาภกลับปนดบทมาน ขอประทานโทษที่พระพี่ยา ซึ่งแค้นเคืองเรื่องราวคราวฝรั่ง ไม่จงหวัง ร่วมนิเวศกับเชษฐา จึงหลบลี้หนีงานการวิวา ได้ล่วงราชอาชญาฝ่าธุลี แต่ส่วนลูกผูกใจอะไรหนัก เคยเพียนพลักพี่น้องกันสองสี ทั้งเป็นหญิงทิ้งขว้างเสียอย่างนี้ จะรู้ที่ผินหน้าไปหาใคร พังโสกาอาดูลพุนทเวศ พระชนละเนตรนองตกซกซกไหล พระปิตุลงสงสารรำคาญใจ มิให้ไปก็จะเศร้าเฝ้าโศกา จึงว่าพ่อก็ไม่ห้ามตามแต่จิต ไม่ขืนคิดรักใคร่ ก็ไปหา ตามลำพังพี่น้องกันสองลา แต่อย่าว่า ข้าไส้ให้ไปตาม พระรับสั่งบังคมบรมนาถ จากปราสาทเสด็จมาหน้าสนาม ขึ้นยศยั่ง นั่งพระพลาสง่างาม จึงสั่งความแก่มหาเสนาใน จงแต่งลำกำปั่นสุวรรณมาศ ใส่ใบตาดทองทอง ธงทองให้ผ่องใส เปลี่ยนลอกใบใสสมอเสือกช่อใบ ทำด้วยไหมเบญจพรรณให้ทันการ คนประจำกำปั่นสักพันท่วน เลือกเหล่าล้วนเข้มแข็งกำแหงหาน ทั้งล่าต้าต้นหนพวกคนงาน ที่ชำนาญนาวาจะคลาไกล ขั้นสั่งเสร็จเสด็จกลับผู้รับสั่ง ไม่รอลั่งเรียกกันเสียงหวั่นไหว บ้างเปลี่ยนเสือกเลือกเสา ผัด เพลาใบ สมอไหมเบญจพรรณ ฟันเป็นพวง บรรทุกน้ำลำเลียงเสบียงเพียบ ทอดประเทียบ ประทับท่าหน้าสนวน ป้อมปืนผาอาวุธชุดชนวน ทหารท่วนพันประจำในลำทรง ขั้นลุงแจ้งแสงศูนย์จำรูนจำหลัด นอกษัตริย์จรลีเข้าที่ส่ง น้ำกุหลาบ อาบอบตลบองค์ แล้วสวดทรงเครื่องกษัตริย์ จำรัดเหลือง มงกุฎเพชรเจ็ดกระจ่าง สว่างวับ เป็นนวลจับแจ่มสีชวีเหลือง สอดฉลองพระบาท ด้วยญาติเยื่อง นางเชิญเครื่องงามงามตามลีลา ลงกำปั่นบัลลังก์ขึ้นนั่งอาจ พ่อมหาดเล็กพี่เลี้ยงเคียงซ้ายขวา นายทหารขานโหเป็นโกลา ยิงปืนหน้า เรือตึงกึ่งกึ่งกลาง ประโคมข้องกองเลิกเอิกเลิกเสียง สำเนียงเซงแซ่ทั้งแตรสัง ลอยลำเลี่ยนเคลื่อนคลา จากหน้าวัง ได้กำลังลมดีให้คลี่ใบ แล่นออกจากปากอ่าวลมว่าวส่ง สะบัดธงปลายปลิววิววิวไหว ดูอ้างว่างกลางทะเลว่าเวใจ ชลาลัยลมคลื่นเสียงคลื่นคลึก นอกษัตริย์ตัดสั่งให้ตั้งเข็ม ออกแล่นเล่ม จะไปเข้าอ่าวผลึก พอแดด ลบพบคล่ำออกน้ำลึก เรือสะทึกสะท้านเลื่อนสะเทือนคลอน ถูกลมแดงแคลงเคลื่อน คลื่นทะมึนมืด เป็นเกลียวยึด ใหญ่กลิ้งเท่าสิงขอน เยียกขยื่นเคลื่อนขโยดโดดกระดอน กำปั่นคลอนโครงป่วน ชุกชวนเซ ยิ่งดึกดื่นคลื่นสาด บนดาดฟ้า ลมถลาตันผัน พัดหันเห คนเข้าห้อง ท่องคลอนทั้งนอนเปล จนถึงเวลาสว่างไม่สางลม พวกล่าต้าฆ่าไก่ ตั้งไหว้เจ้า ทั้งเหล้าขาวเครื่องสังเวยนมเนยขนม จน เบี่ยงบ่ายคลายคลื่น ต่างชื่นชม กลับเป็นลมว่าวแล่นแสนสบาย พระขึ้นนั่งบัลลังก์ไทยบาลี ผูกม่านสีซุ้มหลังคา ฝาผ้าฉาย ชม มัดฉาคลาเคลื่อน ลอยเคลื่อนราย เห็นคล้ายๆ ว่ายเข้า สำเภาทอง ทั้งกุ้งกลั้งมังกรสลอนสล่าง บ้างดำบ้างผุดฟูเป็นคู่สอง พวกเหลาม่าน้ำ คล่ำขนอง บ้างพ่นฟองฟุ้งฟ้าฟุ้งปลาวาน เราก็โห่โผผุด ไล่วุดวุวาด ฉลากฟาด งวงฟัด อยู่สัตสาร เสือสมุทรผุดผลจนทะยาน คดข้าสารสินทูขึ้นสู่งา บ้างตัวเหมือนวัวควายมีหลายอย่าง เหมือนแลกกวาง หางพัดเป็นมัดฉา บ้างเหมือนหอยลอยเลื่อนเคลื่อนเคลื่อนละเคลื่อนเคลื่อนคา ข้างเยื่อนหน้าออกเหมือนหมี ดูชี้ดู เงือกมนุษย์ผุดกลุ้มทั้งหนุ่มสาว ล้วนผมยาวโปรกบ่ามีตาหู บ้างเหมือนแพะแกะกลาย เป็นงู ขึ้นฟองฟู ฟันเคลื่อนเสียงคลื่นเคง ฝูงโลมา กาสิก ผุดพลิกผง ที่ใหญ่ล่วง งวงง่วง เป็นทวงถีหง ฮุบกันติดบิดสะบั้นกัดฟันเอง ดูหน้าเกรงกลัวปลาในสาชน มังกรว่ายสายสมุทรขึ้นผุดขวาง ยาวเหมือนอย่างโขดเขินเนินถนน เห็นกำปั่นหันเหียนวงเวียนวน ต้องเผาขนไก่กัน ให้ควันไฟ พอสัตว์จมลมเงียบเชียบสงัด ไม่เกวียงกวัดธงทิว ลิกเลี้ยวไหว ดูน้ำนิ่งพลิ้งพล่างเป็นหางไป เหมือนน้ำใน สะซึ่ง อึ้งอึ้งลม ต้องเลื่อนลอยคลอยวายุ พายุพัด ให้ฆ่าสัตว์เส้นพระการ เผาสารส้ม แล้วตีกลองข้องละคังดังระดม พอได้ลมแล่นตัด ตามอัธยา ด้วยไม้มุ่งกุงผลึก ออกลึกล่ำ เห็นแต่น้ำในทะเลกะเวหา จะแลเหลียวเปลี่ยวใจในยนา จนเวลาคล่ำพบ จุดขบโคม พระนั่งเล่น เย็นลมชมอากาศ พอพายพลาดพัดเลื่อยเฉยเชื่อยโฉม ดูดาวเดือนเกลื่อนสว่างกลางโพยม ยิ่งนึกทมมนัดในใจรันจวน คิดข้าหนึ่งถึงพี่เป็นที่รัก คอยพร้อมพลัก ปลีเปรมเกษมสันสวน คอยคิดบอกดอกสร้อยน้องคอยทวน เคยชี้ชวนชมฟ้าดาราลาย โอ้ยามนี้วิบัติต้องพลัดพราก ต้องจำจากจำไกลจิตใจหาย ทุกคล่ำเศร้าเปล่าเปลี่ยวอยู่เดียวดาย มิได้วายฉันนึกนิ่ง นิ่งติกตรอง แล้วลำพึงถึงลูกสาวเจ้าผลึก จะลำลึกถึงพี่มั่งหรือทั้งสอง ฟ้าแฝดคู่ดูดีทั้งพี่น้อง ประไพพริ้มยิ้มย่องละอองนวล ดูรูปร่างสร้างเหมือนไม่เคลื่อนคลาด เหลือประหลาดลืมองค์ ทรงพระสวน คิดถึงเคยเชยชื่นลื่นลันจวน ยิ่ง อักอ่วนปวนจิต คิดขหนึ่ง บัดนี้ก็จะขอยุติ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ